ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับชุดฮาโลวีนโครงกระดูกคู่หลอนนะครับผมเป็นทั้งชุดชายและก็ชุดหญิงนะกิจกรรมนี้ก็มาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาถึง ห้า พฤศจิกายนเลยนะครับผม สุ่ม ไอ ดี กล้ามทอง สี่สิบเก้า บาท ไม่มีเกลือจริงไหม ตอนนี้สินค้าพร้อมปล่อยแล้วไปสุ่มกันเลย ได้กล้ามทองใช้นะน้องๆ เข้าเกมกัน มีกล้ามทองจริงด้วยคุ้มค่ามาก รอเติมของแล้วรีบไปสุ่มกันเลย เว็บ Nookerzone รับเติมเพชร FreeFire ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส FreeFire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มี สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหา Nookerzone ได้เลย ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นแบบตู้สุ่ม แปด ที เจ็ด ที การันตีไม่ใช่ เจ็ด ทีดิบ ตู้สุ่ม แปด ที แปด ที การันตีเริ่มต้นที่ เจ็ด เพชรนะครับผมนะ ซึ่งผมเป็นเพชรที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบหก เพชรนะครับทุกคนเนี่ยชุดผู้ชายประมาณนี้เลย บอกเลยโคตรเท่นะครับผมชุดฮาโลวีนปีนี้ อืมเนี่ยประมาณนี้เลย คือวันวันฮาโลวีนวันที่อะไหรวะ สามสิบหรือ สามสิบเอ็ด ไม่รู้นะ แต่ว่ากิจกรรมนี้มาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตอนเที่ยงคืนนะครับผมนะ ผมก็ไม่ได้อัดนะผมก็ขออนุญาตลงช้านิดหน่อยนะผมเพราะว่าก็ยังไงต้องลงช้าอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันไม่สามารถอัดได้นะมันตอนกลางคืนนะครับ ทุกคนก็ต้องไปโรงเรียนนะครับผมช่วงนี้ก็เปิดเทอมนะเป็นชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้นะครับ ทุกคนนะเออ ก็เรามาเลือกของที่จะเอาออกกันก่อนดีกว่านะทุกคนผมจะเอาเป็น เอ็ม พี แล้วก็ไอ้ดอปแล้วกันนะครับผมสองอันนี้นะเออคือกิจกรรมนี้เริ่มต้นที่เจ็ดเพชรนะตู้สุ่มแปดทีอันนี้ก็จะประมาณกี่เพชรวะพันห้าเจ็ดสิบประมาณนี้แหละทุกคนไม่เยอะนะครับทุกคนได้สองชุดเลยนะชุดผู้ชายอันนี้แล้วก็ชุดผู้หญิงอันนี้นะครับผมบอกเลยโคตรเท่นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปสุ่มทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆนะถ้าผมลงคลิปช้ายังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆครับทุกคนนะเออมันก็อุ้ยมันลดด้วยสี่เพชรว่าเอ้ยสิบสองเปอร์เซ็นต์ไปครับผมเอ้ยมันลดแค่ครั้งแรกอะไรวะลดให้ดีใจเหรอโอ้โหไม่ได้เกือบได้แค่เกือบนะทุกคนไปต่อครับผมครั้งที่สองสิบเก้าเพชรนะครับทุกคนยังไงเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะออกนึกว่าจะออกชุดผู้ชายซะแล้วนึกว่าจะหมดไปเยอะคือผมอยากได้ชุดผู้ชายนะชุดผู้ชายมันเท่ชุดผู้หญิงก็ได้ชุดผู้หญิงก็สวยนะเออเอาสองชุดก็ดีนะแต่ว่าถ้าออกชุดใดชุดหนึ่งก็เอาก็เอาแค่ชุดเดียวนะเออโอเคแต่ว่าถ้ามันออกถ้ามันเหลือสองชิ้นสุดท้ายเนี่ยถ้ามันออกอะไรอย่างหนึ่งผมก็เอาทั้งหมดเลยนะเออเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมาครั้งนี้หนึ่งเก้าเก้าครับทุกคนเฮ้ยออกไม่ออกได้ร่มว่ะผมว่าสองชิ้นสุดท้ายชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงแน่นอนนั่นแหละนั่นเป๊ะนะครับทุกคนไม่ยากไม่ยากไปต่อครับผมครั้งนี้ชุดผู้ชายหรือผู้หญิงออกก่อนชุดผู้หญิงออกก่อนโอเคไปต่อครับผมครั้งสุดท้ายสี่เก้าเก้ามาแล้วครับโอเคเราได้มาแล้วบอกเลยว่าชุดนี้โคตรเท่นะครับทุกคนใส่มาเลยนี่อ่ะเอาอะไรเฮ้ยไม่ใช่นี่นี่แล้วทุกคนเนี่ยมันเท่จริงนะถ้าแต่งตัวให้มันเท่ๆดูหลอนๆหน่อยก็บอกเลยว่าเท่จัดขาวมาซีดๆนะครับทุกคนนะเออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมหมดไปสักกี่เพชรจะประมาณ พันห้าร้อย ที่ผมพูดไว้จริงหรือเปล่านะครับทุกคนนะ ก็หมดไปที่ หนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับผม ถ้าปกติถ้ามันไม่ลดครั้งแรกก็ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะครับทุกคนครั้งแรกมันเหลือสี่เพชรใช่ไหมปกติมันต้องเจ็ดเพชรนะ ก็ประมาณ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะทุกคนผมก็หมดไปที่ หนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพชรนะครับทุกคน ถ้าใครชอบชุดผู้ชายฮาโลวีนปีนี้หรือว่าชุดผู้หญิงฮาโลวีนปีนี้ก็จัดได้เลยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีบอกเลยว่าโคตรเท่ชุดแพ็คโคกระดูกหลอนอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วเออก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม